ครับ จากนั้นเนี่ยต่อคลิปที่3นะคือมันมีเยอะเพราะว่า ผมไม่ค่อยได้ลงว่าวิธีการปั่นเท่าไหร่ การใส่ระบบคลื่นความฝันการแพร่คลื่น คล้ายๆตอนที่ผมนอนอยู่เนี่ยมีการเหมือนการเปิดภาพนะเหมือนมีการเปิดภาพ เข้ามาแล้วก็ทำการแพร่คลื่นหรือเปลี่ยนโปรแกรมเนี่ย หรือเปลี่ยนโปรแกรมในตัวผมเหมือนเปลี่ยนการทำงานเปลี่ยนโปรแกรมในการปั่นเปิดเพื่อแสวงหาผลประโยชน์หาผลงานให้ตำแหน่งและมีพรรคพวกของตัวเองเนี่ยอาจจะ เป็นคนของพระองค์ใดพระองค์หนึ่งเพราะว่าอาจจะเป็นหนอนบ่อนไส้นะที่เอาข้อมูลบางอย่างเนี่ย ตัวเองเป็นระดับบนนะเหมือนสร้างตัวลูกน้องของตัวเองเนี่ยขึ้นไปอยู่ในระดับบนเพื่อเอื้ออำนวยในธุรกิจสีเทาไม่ว่าจะเป็นการค้ายาลำเลียงยาค้าประเวณีต่างๆเหมือนการค้าประเวณี รอบๆวัดพระแก้วเหมือนการค้าประเวณีหรือการขายบริการเนี่ยรอบพระบรมมหาราชวังที่มีการยืนขายหรือ ต่างๆนะคือมันเป็นเรื่องนี้คือมันมีมาเป็นเวลานานแล้วตั้งแต่สมัยผมเนี่ย เคยสอบถามนะตั้งแต่สมัยผมเคยทำงานรถเมล์อย่างนี้นะ แต่กลุ่มพวกนั้นน่าจะเป็นหนอนบ่อนไส้หรืออาจจะเป็นการ เหมือนพรรคพวกของตัวเองเหมือนพรรคพวกของตัวเองเนี่ยขึ้นอยู่ในระดับบน นะแล้วก็เป็นหนอนบ่อนไส้ พรรคพวกของตัวเองเนี่ยอาจจะถือโปรแกรมถวายความปลอดภัยของพระองค์ท่านอย่างนี้นะกลุ่มพวกนี้จนพวกนี้มันเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อมันหรือเปล่าฮะ พวกนี้เอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อมันหลังจากนั้นมีการเปิดภาพเข้ามา พอมีการเปิดภาพเข้ามาเนี่ย พอมีการเปิดภาพเข้ามาเนี่ย เห็นผู้ชายเนี่ยนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ในการปั่น แล้วก็พ่อตัวเองนี่ยืนดูนะหลังจากนั้นก็เห็นพ่อของมันเนี่ย ตบหน้าลูกชายตัวเองนะเหมือนตบสั่งสอนหรือเปล่านะคือมีการเปิดภาพเข้ามาแล้วเห็น พ่อของมันเนี่ย แต่ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะตบหน้าลูกชายตัวเองนะผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการเหมือนการสร้างตัวและเอาพรรคพวกของตัวเองเนี่ยขึ้นไปเป็นใหญ่ ขึ้นไปเป็นคนที่ถือโปรแกรม นะแต่เห็นกลุ่มพวกนั้นคุยกันกับพระองค์หญิงนะหลังจากที่มีการเปลี่ยนถ่ายโปรแกรมเนี่ยทุกค่ำคืนเนี่ยผมจะนอนฟัง และก็มีทิศทางการแพร่คลื่นนะทิศทางการแพร่คลื่นเข้ามาบล็อกเนี่ย เข้ามาฟัง เป็นทิศทางการแพร่คลื่นมาจากที่ประทับ ของในหลวงรัชกาลที่10พระองค์ท่าน นะ ซึ่งผมดูพระองค์ท่านผ่านหน้าจอ เหมือนหน้าจอตัวเครื่องแต่ว่าดูผ่านดวงตาแต่ว่าจะมองภาพผ่าน หน้าจอเครื่องหรือถ้าใครใช้มือถือก็จะดูผ่านหน้าจอมือถือ ไม่ใช่กล้องมือถือแต่ดูผ่านหน้าจอมือถือ นะคือมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ นานแล้วฮะนานหลายปีแล้วพอไปร้องเรียนที่ไหนเนี่ยก็เห็นเขาเรียกตัวในการเรียกถามกัน นะผมเชื่อว่าพวกนี้น่าจะมีพรรคพวกอยู่ระดับบนแหละ แล้วก็เอาคาบข่าวข้างบนเนี่ยเอามาบอกล่างพรรคพวกของตัวเองนะ